สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันสิค่ะ ว่าท่านที่เห็นคลิปนี้ คุณพร้อมที่จะทลายกำแพงแล้วหรือยัง พร้อมที่จะเดินออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองแล้วหรือยัง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะสำเร็จ แล้วหรือยัง หน้าสำรับ ถูกมัด ถูกยึด ถูกตรึง ถ้าเลี้ยงกุมาร ก็ทำบุญให้เขาเยอะๆ หรือถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับเด็กน้อย นั่งวิปัสสนากรรมฐานจะถึงเขาได้มากที่สุด เขาต้องการการปลดปล่อย เหมือนที่คุณก็ต้องการการปลดปล่อยเหมือนกัน หรือถ้าคุณกักขังอะไรไว้อยู่ เช่นเลี้ยงสัตว์ หรืออะไรที่ทำเหมือนดูจะกักขังนะคะ ก็ปลดปล่อยซะ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะหยิบยื่นมา คุณดูให้ดีนะ คุณมองให้ดี ไม่ว่าจะกินอะไร ใครให้อะไรมา หรือมีโอกาสอะไรมาก็แล้วแต่ ใช้ความรอบคอบนะ ใช้ความรอบคอบนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหตุบางอย่างที่ ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ อาจจะทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะที่ ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเศษซากความเสียหายอะแล้วก็การถูกแขวนเอาไว้ตรงหน้าผาจะขึ้นก็ไม่ได้ ไม่มีคนมาช่วย จะตกก็ไม่ตกนะคะ โดนห้อยอยู่แบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูสิ จะเป็นยังไงต่อ มันมีโอกาสที่บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างนะคะ ดูแล้วเหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะทลายกำแพงนะ ยังเลือกที่จะนั่งอยู่ในคอมฟอร์ตโซนอยู่ ยังเลือกที่จะนั่งอยู่ตรงเนี้ย เลือกที่จะกินที่จะอยู่เท่าที่มี แสงไฟนี้ จะให้ ความสว่าง จะทำให้คุณมองเห็น อะไรมากขึ้น เนี่ยค่ะ คุณยังร้องไห้ คุณยังจมอยู่กับความเจ็บปวดอยู่เลย อาจเป็นไปได้ว่าไพ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เป็นเดท เป็นแฮงแมนนะคะ ตรงนั้นน่ะ คุณยังจมอยู่กับสิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บปวดไปไหนไม่ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นอาการเจ็บป่วย ที่ยังรักษาไม่หาย ที่เรื้อรัง ที่ก็เลยทำให้ทำอะไรต่อไม่ได้เลย อยู่ยังไงต้องอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไร ถ้ายังทลายกำแพงไม่ได้ ก็ อยู่ด้วยการปรับตัวกับสิ่งที่มีไปก่อน ประคับประคองไปก่อน บางทีมนุษย์มีแค่หนึ่งสมองสองมือมันทำอะไรไม่ได้เกินไปกว่ามนุษย์คนหนึ่งจะทำนะคะ ไปปล่อยสัตว์ที่ถูกขังหรือกำลังจะถูกฆ่า นะ คุณต้องการอิสรภาพ เตรียมตัวรับมัน คุณจะได้ออกไปแตะขอบฟ้าแล้วค่ะ ตอนนี้คุณยังไม่พร้อม ตอนนี้ยังกลัวว่าจะอะไรหรือมันมีสภาวะที่มันบีบคั้นอย่างที่บอกบางคนก็อาจจะเจ็บปวดแล้ว มันไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้อะนะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว อะไรที่มันเสียหายผุพังไปแล้วช่างมันทิ้งมันไปนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าสิ่งของหรือใดๆทั้งสิ้นหรือบุคคลความรักสูญเสียแล้วช่างมันไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปเก็บมาคิดแล้วคิดอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวก็มีตัวเลือกอีกมากนะคะ ภาระอะไรที่มันยังต้องแบกอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันจะกลายร่างมาเป็นความสำเร็จนะ มันกลายร่างได้ มันกลายพันธุ์ได้ นะ มันไม่ได้ว่าแย่ตลอดไปนะ โอ้โห ไพ่ดีเลิศ เนี่ย อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโอกาสดีๆนะ อาจจะมีคนมาสนใจหรือมาหยิบยื่นอะไรให้ แต่คุณก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่สนใจหรืออาจจะเป็นช่วงที่เอาแต่ใจตัวเอง แต่ว่า อย่างที่บอกไปเตือนไปตอนแรกอะ อะไรที่ใครหยิบยื่นให้คุณก็แล้วแต่ พินิจพิจารณาให้ดี แต่รู้สึกว่าหลังจากที่มันผ่านอะไรแย่ๆมาแล้วเนี่ย สิ่งที่หยิบยื่นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าไพ่ปิดท้ายด้วย The Sun The Sun ความสุขสว่างการเริ่มต้นใหม่ชีวิตแบบใหม่ที่เหมือนเด็กกลับมาสดใสอีกครั้งกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีพละกำลัง และมีหนทางใหม่ที่ ไปแล้วแบบ มีความสุขอะ ไปแล้วแบบว่าก็ ไปพบเจอสิ่งดีๆ อาจจะต้อง ฝ่าฟันต่อสู้นิดนึง หรืออาจจะเจออุปสรรคขวางหน้าหน่อย ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายเลยนะ อาวุธก็มีนะคะ อะไรเนี่ยที่ทำไปแล้วสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะอยากเดินออกไปหาสิ่งใหม่ๆนะ มีไฟฉายอันนึง แต่ว่าเตรียมให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อม คุณเตรียมที่จะเดินออกไปแล้วล่ะ เตรียมที่จะเดินออกไปจากตรงจุดที่เคยเป็น แล้วเดี๋ยวจะไปพบเจอคนช่วยเหลือระหว่างทางจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ แล้วจะมีความมั่นคงมีภารกิจดีๆให้คุณได้ทำไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่คุณสามารถเอาชนะได้นะคะ เพราะว่าเหรียญตรงนี้ขึ้นนะ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณจะทลายกำแพงได้ คุณจะออกไปแตะขอบฟ้า คุณจะไปเล่น windsurf แล้วนะคะ คุณไปเล่น windsurf ยังไงคะ คุณมีไม้พาย3อันนะคะ ดิฉันไม่เข้าใจแล้ว ทำไมคะ คนเล่นอย่างนี้แล้วคือต้องพายไปด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันงงค่ะ <laughs> งง เนี่ย จะได้ไปนั่งไปท่องไปเที่ยวไปโอ้ยชีวิตจะเปลี่ยนเลย จะมีแต่ความสุขความเจริญความ ภาระที่แบกอยู่ ภาระที่แบกอยู่นะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเงินเป็นทองเป็นความมั่นคงสุขสว่าง โอ้ยดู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  จะมีอะไรที่มันเกินคาดนะ ไพ่เดอะซันแล้วแถมยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ โอกาสดีๆจากสวงสวรรค์ส่งมาให้คุณ มันเจ๋งมาก มันปังมากค่ะ ขอบอกคุณทลายกำแพงได้แน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้เท่านั้นเอง รออีกนิดเดียว โอเค